กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้เบยิปซีคลายใจก็ได้นำไพ่ทาโร่นะคะชุดไรเดอร์เวทผู้วาดคือท่านพาเมล่าคอมแมนสมิธมานำเสนอนะคะการพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์ประจำเดือนกันยายนพ.ศ. 2564 ค่ะ ไพ่ยิปซีชุดนี้นะคะเขามีความแม่นยำและชัดเจนมากเนื่องจากว่าผู้วาดเนี่ยใส่ในเรื่องของจิตและวิญญาณลงไปในไพ่ด้วยนะคะคือท่านพาเมล่าคอมแมนสมิธถ้าเกิดท่านพาเมล่าคอมแมนสมิธเนี่ยยังมีอายุอยู่นะยันปัจจุบันนี้ก็คือตัวท่านอาจารย์เองก็ต้องมีอายุเป็นนับร้อยปีเลยทีเดียวละค่ะแล้วก็ตัวของท่านอาจารย์พาเมล่าคอมแมนสมิธเองเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีความสนอกสนใจในเรื่องของศาสตร์พลังเหนือวิญญาณด้วยนะคะไพ่ชุดนี้จึงเวลาเรานำมาใช้พยากรณ์จึงเกิดความแม่นยำและชัดเจนมากๆเลยทีเดียวมีทุกคนทั่วโลกเนี่ยต้องมีไพ่ชุดนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาเริ่มรายการกันรับการพยากรณ์ดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่ม รายการกันสวดมนต์ก่อนค่ะ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามิหัง สาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะ WFC คลายใจเนี่ย ขออนุญาตตัดไพ่ออกมาครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เลือกไพ่10ใบเนี่ยแทนตัวท่านที่เกิด วันจันทร์ค่ะ นะฮะโอ้โหกรีดไพ่ได้สวยงามมากเลยทีเดียว เวลาเราเลือกเราก็สามารถเลือกไปหน้าไปหลังได้ดั่งใจเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะบางท่านก็ต้องการเลือกไปก้าวหน้าก้าวหน้าอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ค่ะได้หมดนะคะเราสามารถจะเลือกได้ตามใจปรารถนาของเราค่ะนะคะ เอาละเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจเรียงไพ่วันนี้ก็จะเรียงไพ่ตามภพต่างๆนะคะซึ่งหลักสูตรการเรียงไพ่แบบนี้อาจารย์บียิปซีคลายใจเรียงตามแบบภพต่างๆของท่านอาจารย์ ธนกรสินเกษมนะคะอดีตนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ โอ้โหแอบเห็นไพ่ใบแรกแล้วนะคะของท่านที่เกิดวันจันทร์เป็นไพ่ The Sun ค่ะสวยงามมากและไพ่ในชุดนี้ที่หยิบได้นะคะมีไพ่ใหญ่เนี่ยถึง4ใบด้วยกันเลยทีเดียวได้แก่ไพ่ The Sun นะคะ ไพ่ใหญ่ในที่นี้หมายถึงไพ่ Major Arcana นะคะเนี่ยมีไพ่ The Sun มีไพ่ The Magician นะคะมีไพ่ The Hermit มีไพ่ Temperance นะคะมีถึง4ใบเลยทีเดียวก็บ่งบอกให้ทราบว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยตัวท่านเองนะคะเป็นผู้ที่มีบุญกุศลบุญวาสนาบุญบารมีดีนะคะเป็นผู้ที่ทำสิ่งใดก็แล้วแต่มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนมีผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูท่านเนี่ยตลอดเดือนกันยายนนี้เลยทีเดียวค่ะซึ่งตัวท่านที่เกิดวันจันทร์เองก็ต้องมีในเรื่องของความลุกขึ้นมาสร้างผลงานด้วยตัวของท่านเองด้วยนะคะอย่างไพ่ใบแรกเนี่ยได้ไพ่ The Sun บอกเลยนะว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยดวงของท่านก่อนหน้านี้ดวงท่านจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะปัจจุบันนี้ดวงท่านดีค่ะนะดวงของท่านเนี่ยมีความโชติช่วงชัชวาลมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะและตัวท่านเองก็เป็นผู้ที่มีการตัดสินใจที่แน่วแน่เป็นผู้ที่ตั้งใจจริงในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆในการลงมือทำและมุ่งไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมและในไพ่บอกเลยว่าตลอดเดือนกันยายนนี้ท่านสามารถหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะท่านที่เกิดวันจันทร์เห็นไหมไพ่ชัดเจนมากเลยท่านเนี่ยมุ่งไปข้างหน้าเลยนะคะมีโกมีเป้าหมายที่ชัดเจนและมั่นใจในตัวเองเนี่ยสูงนะคะต่อมาไพ่ใบที่2เนี่ยได้ Seven of Coins Seven of Pentacles นะหมายความว่าในด้านของการเงินการทองเนี่ยนะคะของท่านที่เกิดวันจันทร์การเงินการทองมีการดูแลระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยได้อย่างดีค่ะและสำหรับท่านที่มีโครงการนะคะต้องการนำเงินเนี่ยไปซื้อกองทุนต่างๆตามที่ธนาคารได้จัดเตรียมไว้ให้เนี่ยก็เป็นการดีนะหรืออาจจะไปซื้อสลากออมสินหรือไปซื้อกองทุนต่างๆที่ธนาคารจัดเตรียมไว้ให้ก็ดีหรือนำเงินเนี่ยนะคะไปซื้อทองคำแท่งเพื่อเป็นการลงทุนแบบในระยะยาวเนี่ยก็ได้นะคะหรือในด้านของการลงทุนต่างๆนะคะเนี่ยเห็นไหมเงินทองเป็นกอบเป็นกำเลยและมันเป็นมาจากไอเดียในตัวท่านด้วยนะคะ บางท่านเนี่ยมีเงินเยอะแล้วก็ต้องการ เขาเรียกว่าสร้าง เสริมต่อเงินเนี่ยให้มันมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยเนี่ยอย่างยั่งยืนเลยนะคะเนี่ยซึ่งคนวันที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็มีความคิดมีไอเดียที่ต้องการดูแลในเรื่องระบบบัญชีรายรับรายจ่ายต้องการในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจกิจการแล้วก็ขยับขยายในด้านของการเงินนะ ในไพ่บอกเลยนะคะและซึ่งไพ่ The Sun เนี่ยอยู่ใกล้กันเลยกับในไพ่ของ Seven of Coins ดังนั้นเนี่ยตัวท่านที่เกิดวันจันทร์สามารถ มีการ ขยับขยายด้านการเงินดูแลในเรื่องกองทุนดูขยับขยายดูแลในเรื่องระบบบัญชีรายรับรายจ่ายของท่านเนี่ยได้อย่างดีค่ะ เดี๋ยวขออภัยนะคะ ไฟล้มไฟล้ม ขออภัยนะคะเพื่อนๆ ละค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะนี่เห็นไหม มีการวางแผนในเรื่องระบบบัญชีรายรับรายจ่ายเรื่องภาษีเนี่ยอย่างดีเลยทีเดียวต่อมานะคะดูไพ่ใบที่3ซึ่งได้ไพ่ King of Wands ไพ่ King of Wands เนี่ยบอกเลยนะว่าตัวของท่านที่เกิดวันจันทร์เองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนนะคะจากเพื่อนฝูงจากญาติพี่น้องจากผู้บังคับบัญชาและก็บุคคลในวงสังคมค่ะการที่ตัวท่านเองได้นำความคิดนำไอเดียต่างๆเนี่ยออกมาแล้วก็ความคิดไอเดียนั้นนะคะก็มีในเรื่องของการแลกเปลี่ยนกันเวลาท่านอยู่กับเครือญาติพี่น้องอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับผู้บังคับบัญชาอยู่ในองค์กรของท่านมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมีการวางแผนมีการลงมือสร้างผลงานเนี่ยออกมานะคะ ตลอดเดือนกันยายนนี้ผลงานต่างๆของท่านก็เป็นไปในทิศทางที่ดี และการพูดคุยกันตกลงเจรจากันมีตติ้งกันประชุมกันต่างๆก็มีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันและดูจากไพ่แล้วนะคะผลงานที่ออกมาเนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จ 100% เลยทีเดียวนะคะเห็นไหมมันเขาเรียกว่ามีการเจริญเติบโตดีนะจากการที่ตัวท่านนำตัวท่านเองไปใกล้ชิดกับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ผู้บังคับบัญชาบุคลากรต่างๆที่อยู่ในองค์กรของท่านนะคะต่อมานะได้ไพ่ Six of Coins Six of Coins นี่เป็นไพ่ดีนะคะเป็นไพ่การเงิน บอกให้ทราบเลยนะบ้านช่องห้องหอของท่านเนี่ยบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยอยู่แล้วมีความเจริญมั่งคั่งยิ่ง บ้านของท่านใดนะคะมีกิจการมีร้านค้าอยู่ที่บ้านของตัวเองนะคะกิจการงานต่างๆกิจการร้านค้าต่างๆท่านมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากลูกค้ามาทุกทิศมาทุกทางนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำลูกค้าจรดังนั้นนะคะตัวท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยก็ต้องรีบลุกขึ้นมานะคะคอยดูแลเอาอกเอาใจใส่ เอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของกิจการงานหรือสิ่งที่ท่านกำลังดำเนินการอยู่ อย่าง ตั้งใจอย่างต่อเนื่องนะคะเนี่ยเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ท่านเนี่ยดูแล ต่อมาได้ไพ่ The Magician ค่ะไพ่ The Magician เนี่ยนะคะบอกเลยนะว่าตัวท่านที่เกิดวันจันทร์เองมีไอเดียดีๆและ มีความคิดมีไอเดียดีมีความคิดสร้างสรรค์ที่ต้องการสร้างผลงานใหม่ๆเนี่ยออกมาและไพ่ The Magician ก็บอกด้วยว่าหากท่านเนี่ยได้สร้างผลงานชิ้นใหม่ออกมา ผลงานชิ้นนั้นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน 100% ดังนั้นท่านที่เกิดวันจันทร์ให้รีบลงมือทำให้รีบสร้างสิ่งนั้นในทันทีอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะมันเหมือนกับ คือการที่เราลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งสักอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาที่เราลงมือทำในสิ่งนั้นแล้วนะคะท่านผู้ชมมันมีอะไรบางอย่างนะคะมาช่วยในการผลักดันและขับเคลื่อนให้เราเนี่ยต้องทำต่อในระดับต่อไปต่อไปและเราสามารถมันมีอะไรบางอย่างมาผลักดันเราด้วยนะคะและทำให้ตัวเราเนี่ยทำสิ่งนั้นได้จนประสบความสำเร็จ ถึงฝั่งฝันเลยทีเดียว ในสำคัญเลยก็คือเริ่มแรกเนี่ยท่านต้อง เริ่มลงมือทำในทันทีนะคะ ต่อมานะโอ้โหได้ไพ่ Ace of Pentacles นะคะ Ace of Coins นะ บอกให้ทราบเลยนะว่า ในตัวของท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะ ไม่ว่าในก่อนหน้านี้เนี่ย สิ่งที่ท่านมีในเรื่องของอุปสรรค หรือมันมีอะไรที่มันเป็นขวากหนามกีดขวางการเดินทางของท่านนะคะ นับต่อจากนี้ไปเนี่ย ตัวท่านหยิบจับสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในอย่างง่ายดายเลยและมีคนเนี่ยให้การช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์ท่าน นะคะท่านต้อง ไม่ ย่อท้อไม่ยอมแพ้นะท่านต้องมีความอดทน และลงมือทำ ต่อไปนะคะในสิ่งที่ตัวท่านเองเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่เนี่ยให้ท่านดำเนินการต่อไป ไม่ว่าตัวท่านบางท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินทุนนะคะในไพ่บอกเลยก็มีโอกาสมีคนมาให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือในด้านของการเงิน หรือบางท่านอาจจะมี ปัญหาในเรื่องของความรอบรู้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งที่ท่านลงมือทำอยู่ท่านก็มีโอกาสได้รับการคำแนะนำดีๆจากผู้มีความรู้ในด้านนั้นๆนะคะเพียงแต่ตัวท่านเองต้องลุกขึ้นมานะลุกขึ้นมา ลงมือทำนะคะอย่าย่อท้ออย่ายอมแพ้นะต่อมาได้ Page of Wands โอ้โหไพ่ของท่านที่เกิดวันจันทร์นี่ไพ่ดีทุกใบเลยนะคะนะอาจเนื่องมาจากว่าตัวท่านที่เกิดวันจันทร์เองเป็นผู้ที่หมั่นสร้างบุญหมั่นสร้างกุศล เสริมสร้างบุญบารมีเนี่ยให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะช่วงนี้ดวงท่านดีมากเลย แล้วเนี่ย Page of Wands ก็บอกเลยนะท่านที่ ยังไม่มีแฟนมีโอกาสได้แฟนละนะคะ และสำหรับท่านมีครอบครัว ความรักของท่านก็มีความเข้าอกเข้าใจกันเหมือนกับเริ่มรักกันใหม่ๆเลยทีเดียวค่ะ นะสำหรับท่านยังไม่มีแฟนก็มีโอกาสได้แฟนและสำหรับท่านที่มีกิจการอยู่ในกิจการของท่านก็มีโอกาสได้ มี partner มีหุ้นส่วนเนี่ยเข้ามาใหม่ ซึ่ง partner และหุ้นส่วนของท่านเองก็มีความขยันขันแข็งมีความรู้มีความสามารถและสามารถนำพากิจการงานของท่านเนี่ยให้เกิดการเจริญเติบโตไปได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ นะคะต่อมาโอ้โหได้ไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit จะเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะบ่งบอกให้ทราบเลยว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยไม่ว่าตัวท่านจะเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยปลอดภัยค่ะอุบัติเหตุไม่มีแน่นอน 100% มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านอย่างดีแล้วก็ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปไหนก็ตามนะคะเหมือนกับ มี ทางเปิดอะนะคะเหมือนกับมี ผู้ช่วยนำทางให้ตัวท่านเนี่ยสามารถเดินไปได้อย่างปลอดภัยและราบรื่นไม่ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นการติดต่อเจรจาในเรื่องของธุรกิจการงานไม่ว่าการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นการในเรื่องของการไป ศึกษาเรียนต่อนะฮะให้บอกเลยนะท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยโอ้โหดวงดีเยี่ยมมากเลยนะคะมีผู้ที่ คอยให้การ ช่วยเหลือและอุปถัมภ์หรือมีคนที่ชี้แนะนำทางให้อย่างปลอดภัยเลยทีเดียวนะคะโอ้โหไพ่แนะนำมาดีมากๆสุขภาพพลานามัยดีด้วยค่ะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ ท่านใดที่ไม่ชอบดื่มน้ำอ่ะ หรือดื่มน้ำน้อยไม่ชอบทานผักไม่ชอบทานผลไม้ในช่วงนี้ตัวท่านอาจจะมีอาการของการท้องผูกได้นะคะดังนั้นให้พยายามเนี่ย ดื่มน้ำมากๆทานผักเยอะๆมันออกกำลังกายดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพพลานามัยของท่านให้ดีแต่ในเรื่องของเกณฑ์ล้มหมอนนอนเสื่อเนี่ยไม่มีนะคะท่านที่เกิดวันจันทร์ต่อมาได้ไพ่ Temperance ค่ะ ไพ่ Temperance บอกเลยนะว่าดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์จะมีโชคลาภและแต่โชคลาภนั้นเนี่ย จะต้องเกิดจากการเดินทางเกิดจากการโยกย้ายนะคะอยู่กับที่เนี่ยไม่ได้อะไรเลยดังนั้นเนี่ยตัวท่านเองก็ต้องพยายามนะคะอย่างเช่นอาจจะมีการปรับฮวงจุ้ยใหม่ หรือปรับโต๊ะที่ทำงานใหม่นะคะหรือเวลาที่ท่านต้องการ ไป แสวงหาในเรื่องของโชคลาภอย่างเงี้ยท่านก็ต้อง ไปแสวงหาที่ไม่ใช่ ในบ้านของตัวท่านท่านอาจจะต้องเดินทางออกไป หน้าวัดหน้าตลาดหรือไปที่ department store หรือ หน้าอำเภอหน้าหน่วยงานอะไรเงี้ยนะคะคือไม่ใช่ที่บ้านท่านน่ะท่านต้องนำตัวเองเนี่ยออกไปนอกบ้านนะคะท่านจึงมีโอกาสในด้านของการเสี่ยงโชคนะคะและในไพ่ยังบอกด้วยนะท่านเกิดวันจันทร์มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างจังหวัดและต่างประเทศค่ะการเดินทางของท่านมีโอกาสปลอดภัยนะคะการเดินทางมีสวัสดิภาพดีในเรื่องของการเดินทางค่ะต่อมานะได้ไพ่ Three of Coins Three of Pentacles ไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของกัมมะค่ะบ่งบอกให้ทราบว่าหน้าที่การงานของท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยธุรกิจการงานของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีการติดต่อเจรจาการพูดคุย มี โอกาสประสบความสำเร็จการติดต่อใน section ต่างๆมีความเข้าอกเข้าใจกันไปในทิศทางที่ดีค่ะอยู่ที่ตัวท่านและท่านต้องนำตัวเองเนี่ย เข้าไปสร้างมิตรภาพสร้างในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ที่ดีนำตัวเองเนี่ยเข้าไปพบปะผู้คนให้มากๆยิ่งขึ้นสำหรับท่านที่ไม่ชอบพบปะกับผู้คนนะคะนำตัวเองเนี่ยออกไปพบปะกับผู้คนเนี่ยให้มากๆค่ะนะคะเห็นไหมไพ่ออกมาดีมากเลยทีเดียว โดยรวมแล้วดวงของท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยดวงดีมากๆเลยทีเดียวนะคะและเบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจบลงแล้วนะคะ นะดีทุกใบเลยท่านที่เกิดวันจันทร์นะเป็นผู้ที่มีบุญบารมีดี ชอบสร้างเสริมชอบสร้างบุญสร้างกุศลอยู่ตลอดเวลานะคะนะดวงดีมากๆเลย เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลก โดยเฉพาะชาวอเมริกาชาวไอซ์แลนด์นอร์เวย์ชาวฮ่องกง Korea เวียดนามลาวกัมพูชาพี่น้องคนไทยทั้งในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ในต่างแดนเข้ามารับชมคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะ LINE ID ของเบยิปซีคลายใจได้แก่ BAYTAROT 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 เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ได้นะคะเพื่อรับคำพยากรณ์จากอาจารย์เบยิปซีคลายใจสามารถถามได้ไม่จำกัดคำถามค่ะมีค่าใช้จ่ายเพียง500 บาทเท่านั้นราคานี้สุดคุ้มมากๆค่ะ เบยิปซีคลายใจมีช่องนะคะให้ทุกท่านเนี่ยเข้าไปกดเพื่อสมัครสมาชิกช่องค่ะและเวลาที่เพื่อนสมัครสมาชิกช่องแล้วเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปรับชมวิดีโอที่เป็นคลิปเกี่ยวกับในเรื่องของการสอนไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เหมือนกันนะคะยิปซีทาโร่เหมือนกันไพ่ป๊อกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของหินสีมงคลและเกร็ดความรู้ในเรื่องราวอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเพื่อนๆสามารถสมัครเข้าไปได้นะคะ เบยิปซีมีคลิปวิดีโอพิเศษดีๆไว้รองรับให้กับเพื่อนๆแล้วค่ะ ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปกราบสวัสดีค่ะ